อาณาจักรไฟฟ้าน็อตวิศรุตทำดีชนะใจนางเอก สั่งทั้งโรงงานทำเพื่อพ่อตา อาณาจักรไฟฟ้าน็อตวิศรุตออกคำสั่งคนงาน ชนะใจนางเอกชมพู่อารยา ซึ้งใจเล่าทั้งน้ำตา กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสามแล้วสำหรับคู่รักคนดัง อย่างนางเอกซุปตาผลไม้ ชมพู่อารยาเอฮาเกต และไฮโซหนุ่มน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์แต่เรื่องความหวานก็ไม่มีลด เพราะทั้งคู่ไม่เคยลืมที่จะเติมความหวานชื่นให้กับชีวิตคู่ ล่าสุดวันครบรอบแต่งงาน 7 ปีแล้ว เมื่อมีคนไปขุดคลิปเก่าของชมพู่และน็อตตั้งแต่ออกรายการในปี 58 โดยทางด้านหนุ่มน็อตได้พูดถึงสมัยที่จีบชมพู่ว่ามีช่วงหนึ่งพ่อของชมพู่ต้องรักษาตัว และจำเป็นต้องใช้เลือดเยอะ เรื่องนี้เป็นข่าวดังน็อตเลยโทรหาหวานเจี๊ยบผู้จัดการส่วนตัว เพื่อสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น และน็อตให้คนทั้งโรงงานเจาะเพื่อหาเลือดให้คุณพ่อ แต่ชมพู่ก็ไม่ใจอ่อน ไม่รับโทรศัพท์ และยังสวยๆเชิดเชิดเลิศต่อไปอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ทำให้เกิดข้อกังขา คำพูดที่ว่าเจาะหาทั้งโรงงาน เป็นเรื่องจริงหรือแค่พูดยกตัวอย่างเล่นเท่านั้น เพราะการกระทำครั้งนี้เป็นการบังคับหรือขอความร่วมมือ เพราะถ้าเป็นการพยายามขอความร่วมมือจริงๆ จะมีพนักงานคนไหนกล้าปฏิเสธบ้างไหม ในเมื่อนายใหญ่ของโรงงานขอมาแบบนั้น มันเหมือนของในตัวเราต้องไปพลีให้คนอื่นในขณะที่อีกฝั่งบอกว่าเรื่องนี้คงไม่ใช่การบังคับเพื่อเอาจากพนักงานแต่อย่างใด แต่เป็นการช่วยประกาศเพิ่มเติมเท่านั้น มีคนต้องการหรือใครสนใจจะบริจาค ซึ่งคำพูดของน็อตอาจจะพูดแค่เวอร์เกินไป ไม่ได้มีการให้สินน้ำใจตอบแทนให้คนบริจาค ทั้งนี้มีคนบอกว่าไม่เป็นเรื่องโรแมนติก ซ้ำยังเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน ผิดหลักจรรยาบรรณทางการแพทย์ หรือหากเป็นการนำเสนอเงินให้ ก็เข้าข่ายการค้าอีก ผิดกฎหมายตามมาอีกด้วย